สีชื่อ นางมณฑา มีพระธิดาทั้งสิ้นเจ็ดพระองค์ องค์ที่หนึ่ง ชื่อพระธิดาวิลาวัณย์ องค์ที่สอง พระธิดาธนารัตน์ องค์ที่สาม พระธิดาพันธกา องค์ที่สี่ พระธิดาผกากรอง องค์ที่ห้า พระธิดาปัทมา องค์ที่หก พระธิดาประคองยศ และองค์สุดท้าย พระธิดารจนา
ท้าวสามนได้มีรับสั่งให้จัดพิธีเลือกคู่ ขอให้เจ้าชายและชายโสดมาร่วมพิธีในวันพรุ่งนี้
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขิน มันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอ จังหวะเราพบ จังหวะสบตา อยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหม จังหวะนี้ฉันรักเธอ คือเธอใช่ไหม ที่เปลี่ยนฉันไป เธอก็หวั่นไหวพอไม่เจอ ก็คิดถึง จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขิน มันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม จังหวะตกหลุม
ดังนี้ หนึ่ง พระธิดาวิลาวัณย์ได้เลือกเจ้าชายสิงหล พระธิดาพนารัตน์ได้เลือกเจ้าชายจิโอวานนี่ ขณะที่พระธิดาพันผกาได้เลือกเจ้าชายมังราย พระธิดาผกากรองได้เลือกเจ้าชายสี่หลินกุ้ย พระธิดาปัทมาได้เลือกเจ้าชายไชยยันต์ พระธิดาประคองยศได้เลือกเจ้าชายมโนรม พระธิดารจนาเพคะ ไม่มีผู้ที่ถูกใจหรอกหรือเพคะ เรายังไม่อยากเลือกคู่ ทำไมเราต้องเลือกคู่ด้วย วันนี้เราจะไม่ยอมเลือกคู่เด็ดขาด ธิดาทั้งหกได้เลือกคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เว้นแต่พระธิดารจนาที่ไม่ยอมเลือกคู่เลยเพคะ
ทำไมลูกคนเล็กของเราถึงยุ่งยากขนาดนี้ ไม่เป็นไร วันพรุ่งนี้เจ้าไปหาผู้ชายทุกคนมาให้หมด แล้วพรุ่งนี้ให้นางเลือกคู่ใหม่อีกครั้ง
พระธิดารจนาทรงเลือกคู่ได้เลยนะเพคะ
ย่างย่ำฝ่าดงพงพี ก้าวข้ามผ่านที่วาราตรี มีดอกไม้สีแดงทัดหู ผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าซาไก ปากดันแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขัน มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน โอ้เจ้าเงาะร้อนแรมจะออกจากป่า มุ่งสู่พาราเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมือง เรื่องลือชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้า แข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมือง คิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันชะเออ แต่แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุดท้องแม่รจนาชะเอยไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทองเสียงมาลัยเพื่อฝากชีวิตคงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มองแต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ รจนาเอ๋ย เออเออ เออ เออเออ เออ
งามน่ารักนะรจนา ชายหนุ่มมากมายหล่อเหลาเอาการ เจ้าไม่เลือก เจ้ามีหน้ามาเลือกเจ้าเงาะ ตัวดำสกปรก ตัวก็ดำ ผมก็หยิก มิหนำซ้ำน้ำก็คงไม่ได้อาบ พวกเจ้าออกไปเลยนะ ไปอยู่กระท่อมปลายนา
และเจ้าเงาะกับนางรจนาก็ได้ถูกขับไล่ให้ไปอยู่ที่กระท่อมปลายนา เรื่องราวของเจ้าเงาะกับนางรจนาจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้